เข้ามาจอบ บรรยากาศ บรรยากาศแบบว่าฝนตก ยุงหลายหลาย บ่แม่นยุงนะ อีหยังนะ เขาเอิ้นหยังก่อนล่ะ คือจั่งไฮ คือจั่งฮีน <laughs> ฮีน รู้จักฮีนไหม มาจอบ มาจอบ มาจอบเห็ด <laughs> บ้านใดบ้านใดก็มีแต่เห็ด ลองมาดูซิจะเจอไหมเห็ด บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่จะหลายนะ บลูเบอร์รี่หลาย ลูกใหญ่ด้วย เข้าใกล้บ่ได้ ไปไกลบ่ได้ ต้องอยู่ใกล้ๆถนน ต้องอยู่ใกล้ๆแถวที่มันมีเสียงรถ เดี๋ยวมันจะหลง หลงแล้วออกบ่ได้ บลูเบอร์รี่คิดว่าดกอยู่นะ ปีนี้ดกอยู่ มันแฉะ มันชื้น มันจั่งใดล่ะ ฝนมันตกอะ ฝนตก เห็ดคือจะยังบ่ออกดอกเห็ด แต่บลูเบอร์รี่รู้สึกว่าจะดกอยู่นะ ดกอยู่ ดกอยู่ ไปไกลบ่ได้ดอก ต้องอยู่ใกล้ๆ ถ้าเฮาบ่เก่งถนน บ่เก่งเส้นทาง ต้องอยู่ใกล้ๆ ที่มันมีเสียงรถพลุ่นพล่าน <laughs> มาจอบเฉยๆ มาจอบบลูเบอร์รี่ มาจอบเห็ด มันชื้น มันแฉะ มันบ่เป็นตาเข้าป่าเลยอะ บลูเบอร์รี่ ถือว่าดกอยู่นะ ดกอยู่ ดกอยู่ แต่ยุงนี่ยุงหลาย บ่แม่นยุงนะ ไอ้โตน้อยๆ คือยุงอะ โตแบบมิ่ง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 อะ ดกอยู่ฮะ ดกอยู่ ดกอยู่ ถือว่าดกอยู่นะ เห็ดยังบ่ปรากฏเห็นปานใดเห็ด บรรยากาศบ้านข่อยบ่มีหยัง มีแต่เสียงรถ <laughs> รถแข่ง เขาซ้อมรถแข่งกัน อยู่นำซอกหินซี้แหละ บลูเบอร์รี่ เขามาตักมาส่วนเอา บ่แม่นจะได้ง่ายๆนะ เงินก็ได้ ได้ยากอยู่นะ หลายอยู่ หลายอยู่ ดกอยู่ แล้วแต่หม่องเนาะ บางหม่องก็แบบ พื้นที่ป่าก็จะแตกต่างกันไป หม่องเรียบๆ ก็เข้าไปลึกจักหน่อยก็จะเห็นแบบเป็นเรียบๆ บ่เป็นตาย้าน อันนี้ทางเข้ามันก็เลยเป็นแบบ คือจั่งฮกๆ ซื่อๆ บ่กล้าเข้าไปลึก มันจะหลง หลงแล้วออกบ่ได้ สัญญาณก็บ่ค่อยดี เรียบร้อยเลยบาดนี้ <laughs> มาจอบค่ะ มาจอบ